สวัสดีครับผมเพื่อนๆน้องๆทุกคนนะครับยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง Freedom Blood อีกครั้งนะครับผมเราก็ยังอยู่กับการรีวิวกาโร่เหมือนเดิมนะครับวันนี้เราก็จะพามาดูในดวลเรียลไทม์นะครับผมอันนี้ก็เป็นดวลเรียลไทม์วันแรกนะครับ ก็ หลังจากที่ re-rank ลงมานะเราก็ต่อ ซีซั่นนี้เราก็2,800นะครับซีซั่นนี้ก็รีลงมาเหลือ1,500นะ ก็วันนี้นะ จากที่เล่นไปวันนี้เล่นไม่ครบ15เกมนะครับผม <laughs> มันก็นานเหมือนกันเนาะ คือมันไม่ได้แบนคอเกริวไง มันยังเลือกตัวได้อยู่นะ แล้วก็เล่นไปทั้งหมด 13 เกมนะ ก็ชนะไปทั้งหมด 9 ครั้งนะครับผม โอเค ก็ถือว่าโอเค ถามว่าโอเคไหม มันก็ โอเคนะ อันนี้คือผมไม่ได้ใส่ คิด้วยนะครับ ไม่ได้เน้นคิเนี่ย อัตราคิแค่ 10% เองนะครับ มันก็ยังคิบ่อยเหมือนกันนะ มันไม่ใช่ว่าจะคิไม่บ่อยนะก็เดี๋ยวยกมาดูสักเกม2เกมแล้วกันนะ ก็ดูเกมนี้นะครับ เราได้เจอกับ อะตอมิกด้วยนะ SSR บวก แล้วก็ด้วง SSR บวกด้วยนะครับ ไปเดี๋ยวไปรับชมกัน แล้วก็ยังไม่มีแบนนะ แล้วก็เลือกตัวไปปกติเลยนะครับ ที่ผมเอา ซอมบี้แมนมาก็เพื่อมารับตีนของอะตอมิกนะครับผม โอเค มาก็อะตอมิกเขาเปิดก่อนนะ ก็ตัดเลือดด้วงเราไปนะครับ โอเคก็ คือ super telekinetic ของเรานะครับแล้วกระโดดและโจมตีติดขีด้วยเห็นไหมครับ คือมันก็ขีง่ายอยู่นะ เปอร์เซ็นต์ที่ขีออก ได้โจมตีกันไป บอลอส ยิงไปที่ด้วง เนี่ยติดขีแหละลบโลกไปครับตึงๆ ไม่ติดขีหรือเปล่าเมื่อกี้นี้น่าจะไม่ติดขี ด้วงเขาไม่มีอาวุธด้วย อย่างนี้เราก็สู้ได้นะ ถ้าด้วงไม่เจอด้วงไม่มีอาวุธนะครับ สบาย จะวินเราเลือกที่สตันข้างล่างเขากะว่าจะสตันอะตอมนะ แต่ว่า <laughs> อะตอมมันจะไม่โดนสตันนะ โอเค เขาก็สตันมาที่ด้วงเรานะครับ ไม่เป็นไรด้วงเราโดนตัดเลือดก็ไร้ประโยชน์อยู่แล้วนะ เอามายืนสะท้อนเฉยๆนะครับ แล้วเขาก็ฟันมาที่กาโร่เรานะ ยังยืนได้อยู่นะ เลือดม่วง เลือดม่วงหมดเรียบร้อย ไปกันไล่โจมตีกันไป คือสปอร์เทเลคติ 380,000แล้วก็ไล่เก่านะ ติดขี้อีกแล้ว ทุกรอบ ติดขี้ทุกรอบ คือสเปอร์เคเรติมา โบล็อบ ยิงไปก็ไล่เก่าไป ติดขี้อีกแล้วครับผม นี่ติดคีแล้วก็ damage ทะลุเป็นไงลบโล่ไปเลยต่อให้อะตอมิกเก็บ stack มาในรอบนั้นนะถ้ากาโร่ตีติดขีได้นะครับผมก็เรียบร้อยนะก็จะลบ stack ต่อให้มี9 stack นะก็ลบโล่หายไปเลยนะครับผม นี่ไง แม็กสายฟ้า stun มาที่กาโร่นะก็พอ เอาต่อไอ ซอมบี้ลุกขึ้นมาก็ทำให้ล้างสถานะ stun ของกาโร่ไปนะครับ ก็เท่ากับว่าพลาดนะถ้า stun ใคร stun กาโร่นี่อย่าทำเลยนะเพราะว่าตัวมันล้างสถานะ stun ได้นะให้ไป stun ตัวอื่นแทนนะ โอ้โหทีมเราไม่ตายสักตัวเลยเหรอ นี่เห็นไหม damage ไม่พอปิดดวงนะ <laughs> อุ้ยสะท้อนแตกเลยครับผมโอเคก็ประมาณนี้ อย่าดูอีกคู่หนึ่งแล้วกันนะ คู่นี้เราเจอกระบองแล้วก็ชนะนะครับไป แล้วก็เลือกตัวเหมือนเดิมเลย ก็มีสุนัขเฝ้าบ้านเลยนะแล้วก็มีกระบองเหล็กนะ กระบองเราก็ไหวนะ กระบองเขาเปิดก่อนด้วยมาดิ หนอกระบองเขาอาวุธธรรมดาไม่มีอาวุธ passive หนึ่งด้วย คือถ้าเจอ real time นะแล้วถ้าใครเอากาโร่มายืนหน้านะผมแนะนำว่าให้รีบฆ่ากาโร่ก่อนเลยนะครับผม เพราะว่ามันจะได้ไม่ต้องอยู่คอยไล่โจมตีลบโล่ฝั่งเรานะ หลังจากที่ลองเล่นมานะคือแบบพลาดมากๆเลยถ้าเอามาไว้หน้าเนี่ย ใส่มันยับยับเลยครับ ให้มันหายจากสนามไปให้เร็วที่สุดอ่ะ ไป จากพัดเด็กก็ไล่โจมตีมา นี่ไงพอเสียไม่ย่อท้อไปหนึ่งรอบเม็ดม่วงก็ขึ้นมา1เม็ดนะโอเค ไล่โจมตีไปติดขี้ แล้วก็ <laughs> เดี๋ยวค่อยไว้ทำอีกคลิปแล้วกันนะ มีความลับของอะตอมิกเว้ย <laughs> เดี๋ยวไว้ค่อยทำ โอเคก็สุนัขพ่อบ้านก็ ulti มา ตัดลูกไฟกันไป ดูมีลูกไฟเล่นก็ต่อยธรรมดาไปครับผม วัคซีแมนก็ไม่มีลูกไฟเล่น ไป stun โอ้โหด้วงไม่ติด stun stun หมาพ่อบ้านก็โอเคอยู่จะได้ไม่ต้องมาตัดลูกไฟเราใน turn หน้า ดวงเอ้ยไม่ใช่ดวง กระบองเหล็กเขาลุกขึ้นมาปั่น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  ติดโล่กันไป ดวงมีอาวุธด้วยไม่ได้กลัวเลยนะเป็นไงจักรพรรดิเด็ก turn แรกจักรพรรดิเด็กก็หายไปแล้วอ่ะเจอกาโร่ฆ่าไป คือ super telekinetic กลับมาที่ดวงโล่หายไปเลยนะ ไล่โจมตีคืนกลับมาครับผม ยังมีโล่อยู่ ตึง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 โอ้ยหลอดยิงไปที่ด้วง แล้วก็ไล่โจมตีด้วงอ๋อไล่โจมตี80,000แรงอยู่ใช้ได้อยู่ มาแล้วครับผม300,000สุนัขฟ้าบ้านหายไม่ใช่ว่าอันติของกาโร่นะไม่ใช่ว่าจะลบแค่ไม่ย่อท้อของโลเกริวนะครับไม่ย่อท้อธรรมดาก็ลบได้นะผมไปลองตีดาร์กชายมาแล้วนะครับ ก็สามารถลบไม่ย่อท้อแบบธรรมดาได้นะไม่ย่อท้อของวัคซีนก็ลบออกได้นะ มันก็ไล่โจมตีเหมือนกันนะในคอธรรมดาต่อให้ไม่อยู่ในคอเกริวก็ลบได้นะ แล้วก็ตัวของกาโร่ก็มีไม่ย่อท้อ2รอบด้วยนะครับเผื่อใครไม่รู้นะ เดี๋ยวจบตอนนี้เดี๋ยวไปลองให้ดูนะ ดวงต่อยมา เลือดหลอดเลือดม่วงช่วยชีวิตเอาไว้ 290,000ไล่เกาไป ทีมเราไม่ตายสักตัวเลยเหรอ สะท้อนตาแล้วเรียบร้อยกาโร่ไปหวันเลยครับ ลาก่อนกระบองเหล็ก โอเคก็ชนะไปได้ ไป เดี๋ยวพาไปดูนะว่า กาโร่มันมีไม่ย่อท้อด้วยนะ2ครั้งนะ อยู่ไหนวะเดี๋ยว ไม่ใช่ โอเค ใช้เป็นคอซอมบี้แมนนะครับ มาดูกัน มันจะตีเราตายหรือเปล่าเนี่ย กาโร่โจมปิดก่อนปิดไปก่อน มันจะตีเราตายปะวะ โอเคตีแรงอยู่ใช้ได้ใช้ได้ น่าจะได้เห็นนะ ไม่ย่อท้อนะครับ จะตายก่อนปะเนี่ย ตีเวลาไป ยังไม่ตายอีก นี่ไงไม่ย่อท้อไปแล้วครับ1รอบเมื่อกี้แล้วก็ขึ้นกลายมาเป็นเม็ดม่วงแทนนะก็เหมือนคล้ายๆกับว่าถ้าในคอเกริวถ้าไม่ย่อท้อมันถูกลบออกใช่ไหมมันก็จะเพิ่มเม็ดม่วงมา1เม็ดนะ คล้ายๆกันเลยธรรมดาปกติกาโร่ก็มีไม่ย่อท้อด้วยเห็นไหม เพิ่งรู้เหมือนกันนะ ในพวก skill อะไรก็ไม่มีบอกนะ ต้องมาลองด้วยตัวเองไง โอเคก็เลื่อนรถไป ตายก่อนปะนี่ เอาตายก่อน ก็คือโอเคก็เห็นแล้วเนาะก็เท่ากับว่ากาโร่มีไม่ย่อท้อทั้งหมด2รอบนะครับผมโอเค ก็เผื่อใครไม่รู้นะ ความลับตัวละครลับ <laughs> โอเคก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับวันนี้นะก็ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ